มาดูโปรแกรมฟุตบอลลาลีกา สองพันสิบเก้า ถึง สองพันยี่สิบ ที่ลงเตะกันอย่างต่อเนื่องเป็นนัดที่ สามสิบ ของฤดูกาลช่วงสุดสัปดาห์นี้วันที่ สิบเก้า ยี่สิบ และ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน หกสาม นี้กัน พร้อมกับโปรแกรมถ่ายทอดสดไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี ฟุตบอลลาลีกานัดที่ สามสิบ จะเริ่มทำการแข่งขันในวันศุกร์ที่ สิบเก้า มิถุนายน เป็นนัด Friday Night นะครับ มีลงเตะกันทั้งหมด สาม คู่ โดยคู่แรกจะเริ่มคิกออฟในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง กรานาดาจะพบกับ บียาร์เรอัล โดยคู่นี้สามารถรับชมผ่านทางช่อง บี Sport หนึ่ง ถัดมาจะเป็นมายอร์กาพบกับเลกาเนส คู่นี้ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง บี Sport สอง และคู่สุดท้ายจะลงสนามในเวลาตีสามตรง จะเป็นเซบีย่าเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจ่าฝูงบาร์เซโลนา โดยคู่นี้สามารถรับชมผ่านทางช่อง บี Sport หนึ่ง จากศึกนัด Friday Night มาต่อกันที่โปรแกรมวันเสาร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนกันต่อนะครับ คู่แรกจะเริ่มทำการแข่งขันในเวลา หนึ่งทุ่มตรง จะเป็นเอสปันยอนเปิดบ้านพบกับเลบันเต้ จากนั้นในเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาหรือ สี่ทุ่มตรง จะเป็นแอตเลติกบิลเบาพบกับเรอัลเบติส และในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง เกตาเฟ่จะพบกับเออีบา ปิดท้ายกันที่ในเวลาตีสามตรง จะเป็นแอตเลติโกมาดริดเปิดบ้านพบกับเรอัลบายาโดลิด โดยทุกคู่ถ่ายทอดสดผ่านทางช่อง บี Sport หนึ่ง ปิดท้ายโปรแกรมนัดที่ สามสิบ ของลาลีกาในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน เริ่มเตะในเวลา สิบเก้านาฬิกา มีหนึ่งคู่นะครับ จะเป็นเซลตาบิโกพบกับเดปอร์ติโบอาลาเบส จากนั้นในเวลาเที่ยงคืนครึ่ง บาเลนเซียจะเปิดบ้านพบกับโอซาซูนาและปิดท้ายที่คู่ดึกสุดในเวลาตีสามตรง จะเป็นเรอัลโซซิดัดจะเปิดบ้านพบกับเรอัลมาดริดรองจ่าฝูง และทุกคู่สามารถรับชมผ่านทางช่อง บี Sport หนึ่ง และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลลาลีกาสเปน นัดที่ สามสิบ ของฤดูกาล เราจะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ แล้วนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเรา เช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ